แตงโมแตงไทยลิ้นจี่ลำไย องุ่นพุทรา มะกะหล่ำมังคุดกล้วยละมุดน้อยหนา
มาบอกมามา โอ้เก่งมากตบมือค่ะ
ไว้ที่ปืนกันอย่างนี้ เอ้าทำไมอันนี้ยังไม่สุกเลยปัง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 
นี่เหมือนปืนเลย
เหมือนปืนเลยทำไมอันนี้เป็น
เหมือนเหมือนแม่
โอ้ย ทำไมอันนี้ ปิ้ว ปิ้วปิ้ว
อ่าได้กล้วยครบทุกคนหรือยังคะ อ่าครบแล้วเดี๋ยวเราปอกกล้วยเลย
ปักเลยนะ
ปอกเลยค่ะ
มันมีเน่าๆด้วย บอกสบายไปแล้ว
อ่าปอกกล้วยเลย
โอ้ ก็ตอนแรกที่ไป มันไม่เคยแกะกล้วยกันเลย คนในมันสะอาดแล้ว
อ่าไซเบอร์หายไปไหน
ไม่นี่
เอาไซเบอร์มานี่สิครับ
เออนั่นแหละ
อ่ะปอกเสร็จแล้วเอาใส่ในชาม
อ๋อไม่ นี่นะคอยหนูหนูเอาเนี่ย
อ่าตบมือเลยกล้วยเสร็จแล้ว อ่า นับตังเปิดน้ำเทใส่หม้อเลยค่ะ
Oh no! Oh no!
เทเล ย
Oh no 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 ปริมาณเท่าไหร่
เทเลยจ้ะเดี๋ยวบอกเอง
ไม่รู้แหละ
เทไปเลย
ยังไม่ได้เสียบปลั๊กเลย
ยังเดี๋ยวค่อยเปิด
ได้ได้ โอ้ยเป็นสีขาวเลย
เอ อเอาหมดกล่องเลย
หอมมาก เลยอ่ะขออายต่อมา
หมดกล่องเลยจ้ะ
เอาอีกหมดอีกหมดกล่องเลยอีก
อ่ะไปข้าวใส่จ้ะ
โอ้ย
เออใส่เลยเทไปเลยจ้ะ
เอ้ยกระเด็นอันนี้กระดุมละโอ้ my god เยอะมาก
โอเค
เฮ้ย มานี่ เธอแพรวาโลไปดูกันนั่งก่อน เองนางนั่งตัวนี้ใช่ไหม แพรวา
ไม่เจ็บ
หนึ่ง
ส้ม
สอง
อุ้ย เหมือนเราเลย ไม่ใช่หรอกว่าเราจะอ่าน
อ่าเป็นไงคะ อร่อย โอ้ ยัง
เจ็บตาแล้ว